วิธีผสมยาปฏิชีวนะชนิดผงสำหรับผสมเป็นยาน้ำแขวนตะกอน ภายในกล่องผลิตภัณฑ์ประกอบด้วย ขวดยาปฏิชีวนะ Azithromycin เป็นบรรจุภัณฑ์ชนิดกันเด็กเปิด สามารถเปิดได้โดยการกดฝาและหมุนตามลูกศรเพื่อเปิดขวด ถ้วยตวงที่มีขีดบอกปริมาตรน้ำ เก้า มิลลิลิตร และช้อนตวงปริมาตร หนึ่ง ช้อนชา ขั้นตอนการผสมยาน้ำแขวนตะกอน เคาะขวดยาเพื่อให้ผงยากระจายไม่จับเป็นก้อน ตวงน้ำสะอาดหรือน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว ด้วยถ้วยตวงจนถึงขีดบอกปริมาตร เก้า มิลลิลิตร เปิดขวดแล้วเทน้ำที่ตวงลงไปเพียงครั้งเดียว จากนั้นเขย่ายาให้ละลายเข้ากัน ก็จะได้ยาน้ำแขวนตะกอนพร้อมรับประทาน เขย่าขวดก่อนรินยาเพื่อรับประทานทุกครั้ง และเก็บรักษายาในตู้เย็นช่องปกติได้นาน สิบ วัน